สุพรรณบุรี หนึ่งในจังหวัดท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ของกินของฝากก็หลากหลาย และถ้าใครได้มีโอกาสมาเยือน แล้วผ่านมาแถวอำเภอศรีประจันก็แนะนำให้แวะมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพสหกรณ์วัดลาดปลาเค้า เพราะนอกจากจะส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนแล้ว ยังจะได้ของดีมีคุณภาพติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วย ที่นี่เป็นแหล่งผลิตปลาร้าสับสมุนไพรขึ้นชื่อ แถมด้วยกุนเชียงปลาสลิดและผงต้มโคล้งปลาย่างสำเร็จรูป ทั้งสะอาด ปลอดภัยและได้คุณภาพ แถมราคาก็ย่อมเยา เพราะเขาสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก่อนจะถึงทุกวันนี้ทางกลุ่มเคยประสบปัญหาต้นทุนแพง โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าพลังงาน เพราะกระบวนการผลิตแบบเดิมต้องใช้ทั้งตู้อบไฟฟ้าและตู้อบแก๊ส ซึ่งนอกจากจะอบได้ครั้งละไม่มากแล้ว ยังควบคุมต้นทุนได้ยากอีกด้วย
ของเราสู้เขาได้สบาย เพราะตอนนี้กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานได้เข้ามาให้เรานะฮะตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งทำให้เราลดค่าใช้จ่ายได้ค่าไฟประมาณเดือนละ สามพัน ตอนนี้ก็ลดอยู่ประมาณพันกว่าบาท เท่ากับเราลดไปได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
การใช้ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ นอกจากจะประหยัดพลังงานแล้ว ยังทำให้คุณภาพของสินค้ามีความสะอาด รสชาติคงที่ และยังสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้มากขึ้นอีกด้วย
หลังจากมีการลดใช้พลังงาน เขาสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ สินค้าของเขาก็จะไปแข่งขันได้ Profit เองหรือกำไรเองก็จะมาสู่สมาชิกของเขาได้ เรายังต่อยอดให้กับกลุ่มนี้นะครับ เราก็ร่วมมือกับกระทรวงเกษตรขอเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร เพื่อที่จะติด solar rooftop นั่นหมายถึงว่าในอนาคตจะมีต้นทุนการผลิตของภาคพลังงานเป็นศูนย์บาท